สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากออสเตรีย ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วีนค่ะ เหลืออีกไม่กี่วันนะ เดี๋ยวบีก็จะได้นะคะ กลับเมืองไทยแล้วนะคะ อีกประมาณสองอาทิตย์นะ แล้ววันนี้นะคะ ก็เลยจะออกมาหาซื้อของนะคะ เพื่อที่จะกลับเมืองไทยกันค่ะ ยังไม่รู้เลยว่าจะได้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวบีก็จะออกมาเอา iPad ของบีนะมาติดเอ่อฟิล์มด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในวีนนะคะ ก็อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะอึมครึมนะคะ มืดๆ แล้วก็เย็น เมื่อวานนี้นะคะ แดดยังออกดีอยู่เลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่มีแดดเลย เดี๋ยวบีจะพาทุกคนนะคะ แวะดื่มกาแฟกันก่อน เมื่อเช้านี้กินผัดกระเทียมป่ามาแล้ว มันยังมีความรู้สึกว่าในปากมันมีกลิ่นของกระเทียม ก็เลยอยากจะหากาแฟมาดื่ม ไปจ้ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็พาการหาที่จอดรถได้แล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนแวะไปดื่มกาแฟนะคะ ร้านตรงกันข้ามนะคะ เป็นร้านเบเกอรี่ค่ะ โอเค
Ah,
โอเคค่ะ
Erdbeeren.
ค่ะ Was ist Erdbeerrolle oder?
Ja,
Rolle.
Das gut.
Hallo.
Noch schlimmer noch.
วันนี้ก็พอดีว่ามันเป็นวันศุกร์แฟนไม่ได้ออกไปทำงานนะ ถ้าอยู่ที่บ้านก็จะพากันนอนเล่นนอนอะไรมันก็ทำให้ไม่ active จ้ะ ก็เลยพาทุกคนออกมาข้างนอก ออกมาหาอะไรทำ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านกาแฟ
Erdbeerroulade kommt sofort.
Ja, langsam, langsam.
Und Wasser bitte selber nehmen, wenn Sie
Dankeschön.
Und ich hätte noch gern den
Das Maximum.
Toast Maximum, ja.
Ketchup, Mayo dazu vielleicht.
Äh, äh, nein, eigentlich nicht.
Nichts.
Nichts, ne.
Passt.
Beides sehr gesund.
Dankeschön.
Über was Süßes nachdenken.
Das kommt auch sofort, ja?
Ja, ja, danke, langsam. Langsam.
เขามีขนมมาด้วยทุกคน Sister wie Schokolade oder?
Ja, Keks.
เค้กอือฮึ
Dein Kaffee dabei. Wie, wie heißt das noch? Äh, na,
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว vergessen อะไรนะเขาเรียกอะไรวะ
na, du rauchst ja Marihuana, warum vergisst du das? Bei mir ist normal.
Ich schon alle schon alle Schatzi.
Bei mir ist normal.
อ่าอืมอืม
Brownies.
Brownie genau.
Brownies.
Hm. Magst du kein Zucker?
Nein.
<laughs> ทุกคนพากันคิดชื่อไม่ออก แฟนบีถามบีว่าจะไปกินที่แมคโดนัลล์หรือว่าจะมาที่ร้านกาแฟบีก็เลยบอกว่าแมคโดนัลล์ไปบ่อยแล้วค่ะ มาร้านกาแฟดีกว่า หาหาความแปลกใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากร้านกาแฟ <laughs> วันนี้นะคะเราก็อยู่กันในร้านกาแฟเนาะบีก็มาพากย์เสียงนะคะ เพราะว่าเอ่อมาถึงช่วงที่เรากำลังทานอาหารเนี่ยค่ะบีก็มือไปโดนนะคะ กล้องเนาะบีก็ไม่ได้เห็นนะคะ เพราะว่ากล้องมันตัวเล็กมากๆเลยค่ะ แล้วมันไปอยู่ในโหมด slow motion นะคะ แล้วมันก็ไม่มีเสียงค่ะ ตอนนี้นะคะภาพที่พี่ๆเห็นนะบีก็ใช้ความเร็วนะคะของแอปนะช่วย มันอาจจะไม่เป็นธรรมชาตินะคะ วันนี้นะก็เป็นวันศุกร์ค่ะ เราสองคนก็เอ่อออกมาข้างนอกนะคะ อากาศมันก็ค่อนข้างที่จะดีเลย ก็เลยชวนกันออกมาข้างนอก เพราะว่าอีกสองอาทิตย์นะคะ บีก็ใกล้จะได้กลับเมืองไทยแล้วเนาะ ก็เลยกะว่าจะออกมาหาซื้อของกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะเอา iPad ของบีนะคะ มาติดฟิล์มด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา สิบโมงนะ พวกเราก็มานะคะ ทานกาแฟที่ร้านใหม่กันนะคะ หาบรรยากาศ ปกติแล้วก็จะจะไม่ได้เข้านะคะ ร้านแบบนี้เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะไปตามแมคโดนัลล์ค่ะ เป็นง่ายๆ เป็นแบบซุ้มตรงที่เขามีกาแฟ แล้วก็มีเค้กอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่วันนี้นะคะนางก็เลยนะคะ อยากแบบให้เราลองชิมดูนะคะ เป็นกาแฟร้านใหม่นะคะ เนี่ย toast ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ ทั้งหมดเนี่ย สิบสาม ยูโรนะคะ มีขนมปัง สาม ชิ้นเนาะ แล้วก็มีแฮม มีไข่ดาวหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็มีสลัดมานิดนึงนะคะ สิบสาม ยูโร ส่วนขนมปังที่บีกินอยู่นี้นะคะ เอ่อ สี่ ยูโรค่ะ กาแฟนะคะก็ตกแก้วหนึ่งก็ สี่ ยูโรห้าสิบนะคะ สองแก้วก็ เก้า ยูโร รวมทั้งหมดนะคะที่เราทานไปมีกาแฟสองแก้วนะคะ มีโทสต์หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็มีขนมปังของบีค่ะ รวมแล้วก็ ยี่สิบเจ็ด ยูโรนะคะ ประมาณนี้ และเราก็ให้ทิปเขาอีกนะคะ เราก็ให้ไปทั้งหมด สามสิบ ยูโรค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปที่มีเดียมมาร์กนะคะ เพื่อที่จะเอา iPad ของบีนะคะ ไปติดฟิล์มค่ะ หลังจากที่ติดฟิล์ม iPad เสร็จนะคะ ก็ไม่ได้พากันไปหาซื้อของเลยนะคะ เพราะว่าใช้เวลานานมากๆ แล้วก็สิ่งที่จำเป็นจะต้องทำนะคะ คือเมื่อกี้นี้เนาะบีพาพี่ๆเพื่อนๆไปกินกาแฟ แล้วก็ไปจอดรถผิดที่นะคะ เรานะคะก็โดนค่าปรับไป สามสิบหก ยูโรค่ะ เราก็เลยจำเป็นจะต้องไปจ่าย กลับบ้านแล้วจ้า เสียเงินแล้วสบายใจแล้วค่ะ กลับบ้านได้ ตอนนี้บีก็ได้นะคะ เอ่อ ฟิล์มมาติด iPad เรียบร้อยแหละ แล้วก็ได้ซื้อกระเป๋าสำหรับ iPad ใหม่หนึ่งใบนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับบ้าน แล้วก็ เดี๋ยวจะไปจ่ายค่า เขาเรียกอะไรนะ บ้านเรา เดี๋ยวบีก็จะไปจ่ายค่าปรับนะคะ สามสิบหก ยูโร จอดรถนะคะ แล้วก็ เอ่ ตำรวจก็จะเขียนใบสั่งให้นะคะ ผิดที่ผิดทาง แฟนก็คิดว่าจอดได้ แต่ว่ามันจอดไม่ได้นะคะ ตรงตรงที่แฟนจอด นี่แหละค่ะ เวลาที่เราเข้ามาอยู่ในวีนนะ เราก็จะต้องระมัดระวังหลาย ๆ อย่างเลย โอ้ยพูดไปแล้วเรื่องมันเศร้า ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปแล้วจ้า